แต่นี้ก่อนก็จนได้เรียกมา28ก้อนอ่ะยีใช้โชคอ่ะ แต่ตอนนี้ก่อน แต่ การ
เฮียโอ๊ตไม่เข้า TS เนี่ยพักผ่อนเฮียอะไรน้องหลานไอ้เฮียโอ๊ตเนี่ย ตกปลาอยู่แต่ไม่เข้า TS อะ เลิฟเลิฟตัวละครมันอะเลิฟเลิฟ
พวกไก่ไปเข้า แทนไปโลของอ่ะ
อะไร
หาเนี่ยผมจะเอาไปกัดในเฟซบุ๊ก
เป็นหลักไปเลยเฮีย
รู้ หลังลาโดขอประจาน
สวยสวยไอ้ศพหัวไอ้ก่อสร้างของฟรีอ่ะ
เออเก็บพี่อ่ะมาเก็บเลย
ของฟรีเก็บของฟรีก่อนแล้วค่อยมาเก็บของตัวเอง
โรงพยาบาลพี่ไป
โรงพยาบาลเยอะมากโรงพยาบาลอู่เนี่ยเยอะมาก
โรงพยาบาลบ้านตู้เยอะ
เดี๋ยว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ถ้ากูไอ้เหี้ยอยู่นานๆนั่นกูต้องซื้อดอลลาร์ว่ะ
เปลี่ยนใจ
ต้องมีคนโดนเนต
ตายสองตายสองตายสอง
รอวันเสาร์นะครับพี่วันเสาร์วันเสาร์
ตรงไหนวะพี่
วันเสาร์วันเสาร์
ใครมีดอลลาร์ขายไปล่ะตอนเนี้ย
กี่ไงมีเป็นล้าน
กูเจ็บเท่าไหร่
พี่โชว์วิ่งออกพี่โชว์วิ่งออก
ผมก็ขายผมก็ซื้อมาเอ็มละ5 ล้าน
มันอยู่ตรงกำแพง
เอ็มละ500ผมแบ่งได้แสนละ
ตำรวจเข้าตำรวจเข้าตำรวจเข้า
ไอ้ไปที่หน้ามึงเก็บของกูไปเลย
พี่มันเก็บ
เอ้าพี่ไม่เก็บเหรอ
แกลงแล้ว
มึงดูหน้าเมือง
โอ้เยอะวีเอส
เฮ้ยพี่ไหนพี่ไหนพี่ไหนนะ
แหกลง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้มันแตกไปโคตรอีกพี่เต้
แล้วกูดิสหน้าโพสไอ้ต้า
โอ้ยเฮีย
โดนไก่ดักเหรอ
มันขยัน
รวมกับเมโสโอ้โห SP เวส SP 2บอกเวสบอกหนึ่ง
เฮ้ยพีเอสผมรอดว่ะ
เอาดี
ดูดิมันดีเฮ้ยเวทค้างเวทค้าง
ขนาดมานีแต่ขนาดมานีมาหลุดแล้วมันเกิดติดน้ำมาดึงมานีมาเลย
ไหนวะ
หน้า
เห็นแต่บ้างเพื่อนไอ้เหี้ย
แต่นั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นยิงเลยกูหน่อย
บ้านตู้มี
อ่ะแล้วมันจะยิงกูเพื่ออะไรพี่เดชกบฏเนี่ย
ตายหนึ่ง
สวยพี่ Gojo ซาโต
มันรู้เลยมาเพราะมึงไอ้เหี้ย
พี่เดชแม่งไม่เชื่องว่ะ
โจใจ
ที
ไป
มาผมยิงเอง
ตาย
85ลง85ลงเยอะนะ
อันนั้นลงอันนั้นวัตถุลงว่านี่มา
แคนไปแคนไปได้เลยก็
ผมขอ DX แล้วกันเรียกตัว
ขอเก็บสกา
ขอถอนแม็กด้วยเก็บสกาไปเอ้า
ดักหน้าเมืองแป๊บเหมือนจะได้
885ลงเยอะนะ85ลงเยอะ
พี่ Gojo
ฟัง
เก็บสกา
ฟังก่อนปีนหลังคาที่โจไว
เจ้าของ
เป็นราคายิงกดปี
บ้านดำ
คุณมาร์คอะไรเขาลองอย่างสองมาสไน
ไปไหนมากูเช็คก่อนไหนมาตำรวจแล้วในบุกมา
จะเล่นรถโรงพยาบาลให้เล่นรถโรงพยาบาลให้อะไรนะ
ปีนี้อยู่พี่แต่มันเยอะครับ
เล่นอย่างสองใช่ป่ะสไนพวกมัน
เรา
เดี๋ยวบ้านกลางถนนนะกลางถนน85
กลางถนนในพวกมันเล่น
อีกตัวนึงอีกตัวนึงหลังบ้าน
ไปนอนรอ
ใช่
ฝั่งลงจอด
เออ
โอ้ผมยิงตายแค่ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
เดี๋ยวกูรอให้นะถ้าตอนนั้นเปิดอ่ะ
เจ๊
จะปาด
แคนฟรี
ตายคนตายแล้ว
แคนฟรีอลิตา
เอ้ยดักไอ้เหี้ยมีดัก
มีแม็กยานะ
เอาไอ้โจพี่รอให้นะ
ได้เดี๋ยวผมตั้งไป
โจโจหน้าโจโจโจ
โจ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 อย่ามองตรงนี้โจโจสั่งเลยโจเนาะ
ไอ้อาต้าเราต้องไป
โจวิ่งได้นะ
ไอ้อยู่หลังวะ
ใครอยู่ดินแดงกับผมวะ
เออกูเดี๋ยวกูพาไปเจอเลย
ไม่ไปด้วยอ่ะ
โจโจปีนไป
ได้
ตายหนึ่งพี่
ดักแพ้ดักแพ้โจโจ
ตายสองพี่
หลังหลังอาต้า
หลังยิงมันดิ
ตายแล้ว
สวย
แต่ใครรอบซื้อบริษัททำใจจัด
หลังจะลงมีนะพี่ ฝั่งมาร์เก็ตอ่ะ
Gojo หน้าเลสมันบอกอะซาร่าบอกอะ
ได้
โอดเอาโอดเอาโอดเอา
พี่บอกว่าดันเลย
ไอตัวทีเลย
หลังของชั้นนี่
ในห้องกลางเยอะห้องกลาง
ไปเถอะเพื่อน
ห้องกลางเยอะห้องกลางเยอะ
โอ้หลุดพี่หมู
เฮ้ยถอยดิ
หลังบ้านสองชั้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ห้องกลางสามสามสาม
ไม่พูดอะไรวะ
ตายแล้ว
มากเจ็บมาก
เราให้ผม เราเล่นเราให้ผมนะ
พี่หมูเขาไม่พูดใหม่ป่ะ
หมดปะ
ชั้นเลยตัวตาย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 เหรอหมดแล้วแล้วผมตายไหม
ไม่ตาย
ขอเป่านะ
มาดักดินแดงที
สองชั้นเข้าบ้านไปเพื่อนเข้าบ้านไปแล้วสองชั้นอ่ะ
เพื่อนเอาอะไรบ้าง
อยู่ป่ะน่ะของผมอยู่
ดูหมดแล้ว
ไอพี่มาดักดินแดงนะครับ
ที่30
อะไร30นะ
30เหลือ4
ตีแม็กกันนะเอานี่ไปเล่นไหม
อะไรแล้วแพ้แล้ว
ดินแดงมันวิ่งตามผมมาหนึ่งนายเนี่ยทันมันยิงให้หน่อย
ฮะ
โอ้ยโหโดนอีโวให้ด้วย
เอาเพื่อนนี่หว่า
แม่งเอ้ยโดนอีโวลูชั่น
หลอนนี่
โอ้ยเหี้ยแม่งไม่ตายแต่
ลงหัว
ไม่
หลอนกันเอง
บนบ้านมีอีโวตัวหนึ่งกับ
ถ้าดอปเป็นไอติมจะดูดเลย
อะไรได้ได้ได้
ไปของอยู่ว่ะดีใจว่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่อยู่ก็มีคลิปนะนี่
ตายสองหมด
ดี เฮ้ย
เกิดหลังตวง
ใครยิงกูมาวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ๊ต
แดงหลังตัวนึงเพื่อน
ไอโอ๊ตตกแล้วตาย
ลองให้ผมหน่อยดิ
จะสุ่มเหรอ
ใช่จะสุ่มสัก3 รอบ
เยโด
มันเพิ่มทีละ50ทีละ100ทีละเท่าไหร่ไม่รู้
กูนี่ถึง1,500แต่ไม่กล้าสุ่ม
มันตายยิงมันดิน้อง
ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยระเบิดเลย
2 3 4เหลือ4เหลือ4ชิ้นอ่ะ ถ้าสุ่ม
ตายสอง
นี่
มาดักมาดักพี่แล้วแบ่งของกันคนละเส้นมาดักอุ้ยแคนลงแล้ว
ลงไปหน้าลงหน้าลงหน้าเจอ
ไป
เจ็บเจ็บเจ็บของฟรีเก็บเก็บแบ่งกันแบ่งกันอันนี้ผมยิงอันนี้ผมยิงศพหลัง เก็บพี่แคนโลเร็วรีบเก็บ
ไม่มีกระเป๋า
เก็บเลย คนละชิ้นสองชิ้น อุ้ยอุ้ยหายโคตรไว แล้วในบ้านใครยิงตายวะ เดี๋ยวพี่เก็บโล่ไปไปดิดดิดผมอิ่มว่ะ ก็
ดิ้นเลยเหรอ
ดิดดิพี่แคนโลพี่ดูดิกดแท็บ
TL
เฮ้ยแต่ถ้า TL ผมว่าเล่นได้นะแต่ว่าผมแบก3เซตอะดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยลงมา
ไปลงพร้อมกันนะพี่
ฮัลโหล